ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิตคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
งงเหมือนกันครับ ปีนี้ก็ปกติก็จะเป็นของขวัญแบบเล็กๆน้อยๆแต่มันปีนี้มาเป็นแบบเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ ของ
อยู่ๆก็ให้ทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ <chuckles> เหมือนมาสู่ขอ อยากลุยงานเต็มที่เพราะว่าโควิดแบบว่าเราก็หายไปนานอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากกลับมาทำงาน
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เจอแฟนๆทุกคน
นะ
ครับผม
วันเกิดปีนี้มันช่างอบอุ่นเหลือเกินเออ
อบอุ่นมากครับ
เออกัน
ใช่ครับ แล้วก็เป็นแบบโควิดด้วยห่างหายกันไปนานนะครับไม่ค่อยมีอีเวนต์ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ เออ จ้ะ อือหือนี้ทุกคนมาแล้วแบบเขาเรียกอะไรตั้งใช้คำว่าตั้งใจมาสู่ขอ
<chuckles>
เออ
ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทุกคนก็โห่ฮิ้วโหโหโหฮิ้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ entertain เราสุดเนาะ
ใช่เป็นทุกคนเขา entertain ให้เราแบบ แบบหัวเราะยิ้มแล้วก็แบบอยากให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
สองสามปีนี้มันคือแบบ
ทุกคนเหงาอะเนาะเออ
ใช่มันมัน มันหายไปหมดเลยครับ
อือหือ
แบบ ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็แบบ
อืม
เริ่มกลับมาเหมือนเดิม
อือหือ
เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ
อืมดีเหมือนแบบความยิ่งใหญ่แบบเหมือนจะยิ่งจัดงานให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไหมพี่เป๊ก
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็เห็นว่าแบบเขาก็มา wrap ตึกนี้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่ปีนี้ก็เห็นพิเศษหน่อยก็ไปแบบ
เออเออ
พารากอนไป เอ็ม บี เค
ทั่วเออ
ไปเอ็มควอเทียอะไรพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอื มจริงๆไปที่ไหนก็จะเห็นหน้าพี่เป๊กตลอด
บนรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ให้หายคิดถึงเนาะ เออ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 เซอร์ไพรส์ไหมเอ่อทานทองทานเงินคือแบบปีนี้มันจะอะไรขนาดนั้น
ครับ <chuckles> พันสอง งงเหมือนกันครับ
เออ
ปีนี้ก็ปกติก็จะเป็นของขวัญแบบเล็กๆน้อยๆ
เออ ของกินอะไรอย่างงี้เนาะ
ของกินของใช้ของอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันปีนี้มาเป็นแบบอืมเงินเป็นเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เออเออไม่เราก็ไม่คิดว่าแบบอุ้ยจะขนาดนี้นะพี่เป๊กเนาะ
ก็ไม่ได้คิดนะครับ เพราะว่ามันก็แบบ อยู่ๆก็ให้ทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ <chuckles> เหมือนมาสู่ขอ
เออมาสู่ขอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันเกิดปีนี้เรามันพิเศษยังไงคะมีอะไรบ้างไหมพี่เป๊ก
ก็ จริงๆมันก็เป็นวันวันวันหนึ่งอะนะครับ
อือหืออืม
ก็แค่ มีคน มา Happy Birthday สร้างรอยยิ้มสร้าง
อืม อืม
มอบพลังให้เรา แล้วก็ทำให้แบบเราแบบ ยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ส่วนทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหืออืม
ก็ไม่ได้มีปาร์ตี้ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้จัดงานเลี้ยงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออ อือหืออืม
ครับ ก็ ว่าจะไปแบบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเราแค่แบบเออตั้งตั้งใจว่าทุกคนมาอวยพรวันเกิดปกติ Happy Birthday ก็คือแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ปกติ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
เล็งอะไรยังไงของขวัญให้ตัวเองไหมคะปีนี้
ไม่มีหรอกครับได้มาตลอดทั้งปีแล้วครับ
อืม
ก็คือ <laughs> ก็คงไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อยากให้ตัวเองกลับมาทำงานได้แบบอย่างมีความสุขมากกว่าครับ
อืมอยากลุยงานเต็มที่อยากเออ
ใช่ครับ อยากลุยงานเต็มที่ เพราะว่าโควิดก็ แบบว่าเราก็ หายไปนานอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากกลับมาทำงาน
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เจอแฟนๆทุกคนครับ
อื มอืมแย้มได้ไหมคะว่าจะมีอะไรยังไงแบบเออให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ ก็จะมี Meet and Greet นะครับ เดือนตุลาคม
อืมอือหือ
นะครับที่จะมีอยู่ที่ เอ่อ จี เอ็ม เอ็ม Live House นะครับสี่
อ่าฮะ อืม
รอบ
อืม
สี่รอบนะครับ
จุกๆไปเลยเนาะ
จุกๆไปเลยครับ
เออ
จริงๆเป็นแฟนมิตรของน้ำหอมนะครับ
อ๋อ
ที่ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยครับก็มาเพิ่งจะได้เลิก
อ่าก็คือ มีอ่าอ่า
งาม
วันเออ
มีบัตรก็เก็บบัตรไว้ดีๆ
เออ
แล้วก็มาเจอกันจำให้แน่น
กำให้แน่น
แล้วก็มาเจอกันในวันที่ สิบห้า สิบหก ครับ
เออ
คอนเสิร์ตเหรอครับคงจะต้องเป็น
เออ
ปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้าไปเลย อ
ใช่คืรับ
ม
อดใจรอหน่อย
เอาใจร้อนก่อนเออ
ใช่ครับ ขอบคุณแฟนๆวันบันเทิงนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมนะครับ แล้วก็ช่วยกัน Happy Birthday เข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
ยังไงขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุขด้วยเหมือนกันนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ